สวัสดีครับผมวันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสครับ Ford Everest เครื่องยนต์ 3.2 นะคันนี้เครื่องยนต์พังนะครับ คันนี้เดี๋ยวเล่า เบื้องต้นก่อนนะคือคันนี้เคยไปทำการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์มาแล้วก็ มาซ่อมหัวฉีดกับเรานะครับแล้วก็ ใช้ไปได้ประมาณสัก 2-3 เดือนนะเครื่องยนต์พังนะครับ เครื่องยนต์พังมีเสียงดังนะ FC เลยนำรถมาดูว่าเกี่ยวกับหัวฉีดไหมนะสรุปคันนี้ดังจากท่อนล่างนะไปดู นะว่าคันนี้ทำไมถึงต้อง แนะนำ FC นะครับเปลี่ยนเครื่องยนต์เลยนะครับไปดูครับ FC นะได้ไปทำการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์มา จาก ศูนย์บริการแห่งหนึ่งนะครับคันนี้ฮอนมา ใช้ได้ประมาณ3 เดือนนะครับ เครื่องยนต์ เวลาสตาร์ทขึ้นมานะครับมีเสียงท่อนล่างดังปอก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 นะครับ เนี่ย เสียงมันดังนะเราเลยปรึกษากับ FC ว่าจะเอายังไงนะคันนี้ ต้อง เปลี่ยนเครื่องยนต์ดีกว่านะครับเพราะว่า ทำมาเละหมดแล้วนะจากที่เรามองนะครับ เดี๋ยว ยกเครื่องเปลี่ยนก่อนนะเอาชิ้นส่วนอะไรนะครับที่ อยู่ภายนอกนะฮะเปลี่ยนเข้าใส่ในเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่เราสั่งมาเครื่องยนต์มารอแล้วตรงนี้นะมาดูนะครับ สั่งมา ออกจากศูนย์เลยนะครับ ออกจากโกดังเลยนะโกดังจากศูนย์บริการเลยนะครับ เวลาเราสั่งเครื่องยนต์ใหม่นะครับ ตัวนี้นะเขาต้อง ขอ พาร์ทนะครับ หรือว่าเลขเครื่องยนต์นะครับเพื่อทำการต่อ เลขนะฮะแล้วนำมาส่งเรานะเดี๋ยวไปดูเลขพาร์ทเครื่องยนต์ตัวนี้นะก็ต้องตรงกับ ของ ตัวรถด้วยนะฮะที่ ต้องตรงกับเอกสารที่รถนะครับนี่ตัวนี้เลขเครื่องยนต์นะฮะ เขาจะต่อมาจากศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวเรานะจะรื้ออุปกรณ์นะชิ้นส่วนอะไรมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ของเดิม จากเครื่อง มาใส่นะจะมีหนึ่งเลย หัวฉีดนะครับ หัวฉีดแล้วก็ปั๊ม คอมมันเร็วนะครับแล้วก็ชุดสายไฟนะครับ แล้วก็พวกเซ็นเซอร์รอบเครื่องยนต์เลยจะมี CKP CMP นะฮะ ปั๊มน้ำ ท่อน้ำ ข้อต่อท่อน้ำนะครับพวกนี้ ใช้เดิมนะครับ ใช้เดิมหมดแต่ถ้าตัวไหนไม่ดีเราจะแนะนำ FC เปลี่ยนนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะสำหรับงานเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับตอนประกอบบางส่วนเดี๋ยวเราจะให้ มาดูนะเดี๋ยวถ้า งานไม่เยอะนะผมจะถ่าย บางส่วนให้ดูนะเวลาเดี๋ยวมาชี้แจงทีหลังว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้รอตามนะครับ นะมาดูนะคันนี้เราแนะนำ FC นะเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับเพราะว่า ถอดออกมานั้น ชาร์ปนะครับ เกือบติดแล้วนะฮะชาร์ปเป็นรอยนะฮะเป็นรอยนี่อย่างนี้นะฮะข้อเหวี่ยงเป็นรอยเป็นเส้นหมดแล้วนะครับ นี่ให้ดูเลย ดังแรงมากนะตอนสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับ ชาร์ปก้านเป็นรอยชาร์ปอกเป็นรอยนะครับ ส่วนลูกสูบมันจะเหลือไหมล่ะนะลูกสูบ เบียดนะครับ เป็นรอยเสียทั้งหมดเลย5ลูกนะสำหรับคันนี้หนักหนาสาหัสนะ ประเก็นฝาสูบนะครับเพิ่งทำมานะครับ รอยกาวยัง ไม่แห้งดีเลยนะฮะ ก็คันนี้ที่จะใช้ได้ก็มีเหลือแค่ฝาสูบนะครับแต่ว่า ประเด็นคือเราก็ไม่รู้ว่าเขาปาดหรือว่าใส หน้ามาหนาไหมนะฮะ คันนี้เราเลยแนะนำ FC ถ้าอยากจบจริงนะ1เปลี่ยน short block นะครับ สอบถามราคามาก็ค่อนข้างจะสูง short block 5สูบนะเราเลยตัดสินใจเช็คราคาจากศูนย์บริการแล้วให้นะแล้วก็ทำการ เสนอราคา FC ไปนะ FC บอกว่า รับได้นะรับได้เปลี่ยนเลยนะเพราะว่า5สูบนั้น รถไม่ได้ผลิตแล้วนะครับแล้วก็ เป็นรถที่ปัญหาน้อยนะใน Ford Everest นะหรือว่า Ford Ranger นะครับ5สูบใช้งานได้ดีนะครับเลยแนะนำเปลี่ยนเครื่องยนต์ไปเลยนะครับ อ่ะไปต่อกับ Ford Everest นะครับคันนี้เรายกเครื่องยนต์ลงมาแล้วนะครับ นี่ เครื่องเดิมไปดูเครื่องเดิม เครื่องเดิมนะฮะ ถูกแยกออกเป็นชิ้นๆบางส่วนนะครับก็คือ อะไรจำเป็นนะที่ต้องใช้ก็จะมีพวกหัวฉีดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์รอบเครื่องยนต์นะฮะอุปกรณ์รอบเครื่องยนต์ก็ตรงนี้นะฮะ นี่พวกสายไฟคอมแอร์ปั๊มน้ำนะท่อน้ำนะฮะ ท่อน้ำอันไหนที่บวมนะเราจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเสี่ยงนะครับ กับการที่ เครื่องยนต์จะมีปัญหานะครับ ตรงนี้ก็เป็นชิ้นส่วนอะไรนะครับแต่เดี๋ยวเราต้องล้างนะครับทำความสะอาดก่อนนะก่อนที่จะใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นเทอร์โบลูกเดิมเขานะครับ เอามา ดูกันต่อนะครับ สำหรับคันนี้นะ Ford Everest นะครับตอนนี้กำลังประกอบชิ้นส่วนนะครับอะไรเข้าไปนะฮะ เทอร์โบวางลงไปแล้วนะฮะ แท่นยึดเครื่องนะครับ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะได้ยกขึ้นนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะมาฟังเสียงกันนะครับสำหรับ การเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เลยนะครับ อ่ะเราเล่าประวัติคันนี้นิดนึงนะทำไมถึงเปลี่ยนเครื่องนะครับ
สมัยแต่ก่อนถ้าผมไม่เป็นช่างผมอาจจะได้ไปเป็นศิลปิน
คันนี้ FC นะฮะไปทำเครื่องยนต์มาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ ใช้ได้สักพักเครื่องยนต์เคก วิ่งไม่ได้นะนำมาซ่อมหัวฉีดกับเราไปนะทั้ง5หัวเลยนะครับ
อันหนาใครไม่ยามออกเสียหลังหรอก
ทำไปได้ประมาณสัก 2 เดือนนะครับ เครื่องยนต์ก็มีเสียงดังท่อนล่างนะกลับมาหาเรานะก็ตรวจสอบก็เครื่องยนต์พังนะครับก็เลย สั่งเครื่องยนต์มาเปลี่ยนนะครับ
อีกตัวหนึ่งไปไหนจ้ะ
ก็เป็น FC ทางอู่ของเรานะครับผมคันนี้ เดี๋ยว จัดการให้เนียบๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ เอาทีมงานยกเครื่องยนต์ลงไปแล้วนะครับตัวใหม่ตัวใหม่เน้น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  เราฟังเสียงกันนะครับวันนี้ วันที่1วันแรงงาน เขาหยุดเราไม่หยุดนะครับ ทำงานต่อ เพราะเราไม่ได้ใช้แรงงาน ทีมงานเราประกอบเครื่องยนต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะน้ำมันก็ ใช้ตามสเปคศูนย์เลยนะครับ 5W30 นะฮะ fully synthetic สังเคราะห์แท้ 100% นะครับ ใช้ก็ประมาณ 9 ลิตรนะครับ แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำนะใช้ประมาณ 2-3 แกลลอนนะครับ นะตอนนี้เราพร้อมที่จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ ก็ต้องไล่น้ำมูกน้ำมันก่อนนะครับ ไล่อากาศน้ำมันเชื้อเพลิงก่อน
เอาก่อนเอาก่อนเลย
เครื่องยนต์ตัวนี้นะเขาจะมีบอกที่ไปที่มานะอันนี้ผลิตจากเซาท์แอฟริกานะครับ นะ เอาเลยเอาเลย เฮ้ยมาเครื่องตรงเปล่าวะ ปึ๊บ เฮ้ยต้องรันก่อนนะครับรันก่อน เครื่องยนต์นิ่งเลย หัวฉีดเราทำไปแล้วนะ 100% นะครับ ก่อนที่เครื่องยนต์จะพังนะคันนี้มาทำหัวฉีดกับเรานะครับ นิ่งกริบ รันไปก่อนนะห้ามเบิ้ลห้ามอะไรทั้งสิ้นนะ รันไปก่อน คันนี้ผมจะรันทิ้งไว้เลยนะครับ อย่างน้อยๆครึ่งวันของวันนี้รันไปก่อนนะครับ ก็เช็คความเรียบร้อยนะครับก็หนึ่งก็พวก ชิ้นส่วนอะไรที่เราประกอบไปนะแล้วก็หนึ่งดูน้ำนะ เช็คน้ำมันเครื่องนะ เก็บความเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวรันไปก่อนนะได้ยินเสียงกันแล้วนะฮะสำหรับ Ford Everest เครื่องยนต์ 3.2 เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะครับ part ดูนะ ตรงนี้ มานะ มองเห็นไหมครับ เซาท์แอฟริกานะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ที่ผลิต โอเค อ่ะ คันนี้รันไว้เข้าวันที่2แล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ ก็เก็บความเรียบร้อยนะครับก็จะมีคันนี้มีเพิ่มเติมขึ้นมาคือเซ็นเซอร์ไอเสียนะมีปัญหาจัดการเปลี่ยนนะครับ สั่งอะไรมาเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เซ็นเซอร์ไอเสียเพิ่มเติม1ตัวนะทีนี้ก็ต้องออกไปวิ่งทดสอบนะระยะทางไกลๆหน่อยนะ เอเวอเรสต์คันนี้นะเคยทำเครื่องยนต์มาแล้วนะฮอนเครื่องยนต์มาแล้ว1ครั้งนะครับแล้วก็ แกกลัวเรื่องความร้อนนะแกก็ติด smart gauge ไว้ด้านหน้าเครื่องยนต์เลยเฮ้ยไว้ด้านหน้าคอนโซลเลยครับ จริงๆในตัวรถก็มีบอกนะครับ ติดไว้ก็ดีจะได้มองชัด เป็นตัวเลขนะครับ มองเข็มอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับบางท่าน ก็ คันนี้ เงียบมากนะเสียงเครื่องยนต์เงียบมากๆเลยนะ เครื่องยนต์ใหม่นะครับ ก็เวลาขับก็อย่างที่บอกนะฮะ ของใหม่นะต้องรันอินนะครับ เวลาขับก็ต้องค่อยๆขับก่อนนะครับ อย่าขับ เร็วหรือว่าแรงจนเกินไปนะขับพอดีพอดีก่อนนะเหมือนกัน ขับแบบนิ่มนวลก่อนนะขอสัก 1,000 กิโลนะฮะ แล้วก็ 5,000 แนะนำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง1รอบนะครับ 5,000 กิโลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้อีก1รอบนะแล้วก็เปลี่ยนสังเคราะห์แท้ทุกๆครั้งทุกๆ10,000 โลนะ ทุกครั้งทุก10,000 โลนะครับ ประมาณ 100,000 กิโลนะครับ ถึงจะเปลี่ยนเป็นเบอร์อื่นได้นะ ประมาณนี้นะฮะ การ รับผิดชอบเครื่องยนต์นั้น ตัวนี้มันผ่าน QC แล้วถ้าเราเบิกออกมาไม่มีประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเราเกิดประกอบผิดพลาดหรือติดตั้งผิดพลาดเป็นข้ออ้างของทางบริษัทนะที่จะไม่รับผิดชอบเรานะครับ อันนั้นเราต้องร่วมกันนะทั้งคนใช้และคนซ่อมนะครับก็คือ 1 ประกอบต้องมั่นใจว่า 100% นะครับ 2 ช่วยนะ กรุณานะครับขับ อย่างนิ่มนวลนะและดูแลบำรุงรักษาตามระยะนะครับอันนี้ เครื่องยนต์นะจะใช้ งานได้นานแน่นอนนะครับ เดี๋ยววิ่งทดสอบไปก่อนนะครับนี่นะสะพาน แม่น้ำปากเกร็ดนะสวยๆนะครับผม วิวสวยๆ อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งอีกสักประมาณ50กิโลนะเดี๋ยวมาเล่ากันต่อนะครับ ไปต่อไปต่อนะขับออกมาได้สักระยะหนึ่งครับไฟโชว์ครับผม น้ำมันเชื้อเพลิงหมดนะครับเตือนที่เข้าปั๊มนะ อันนี้ก็วิ่งได้ประมาณ100กว่าโลนั่นแหละ <laughs> แต่ก็ต้องเติมก่อนนะครับเดี๋ยวผมเติมแล้วก็วิ่งทดสอบไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ อุณหภูมิ ความร้อนเนี่ยขึ้นสูงสุดประมาณ 90 นะฮะหลังจากนั้นก็จะร่วงลงมาประมาณ 86 นะฮะก็สวิงอยู่ประมาณนี้นะ80 กว่าถึง 90 นะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะฮะ สำหรับ Ford Everest คันนี้ โอ้คันนี้ไป เที่ยวแถวสุพรรณมานะครับ กลับแล้วครับผม รถวิ่งดีเลยนะครับโอ้โหเงียบกริบเลยเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีเคกเลยนะฮะเสียงเนียนกริบเลยนะครับ เครื่องยนต์ใหม่5 สูบ ของไอเทมแล้วไม่มีผลิตแล้วนะครับสำหรับไอ้ 3.2 เนี่ย เก็บได้นะรุ่นนี้ รถแรงนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ซ่อมบำรุงตามระยะ ใช้งานยาวๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะ จบแล้วนะครับ เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะเวลาประกอบต้องระวังหน่อยนะครับเก็บความเรียบร้อยดีๆนะครับ แล้วก็ ผู้ขับขี่ด้วยนะครับอย่าพึ่งกระโชกโฮกฮากนะครับ เบาๆก่อนนะ running run in ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะฮะกดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะฮะ รูปกระดิ่งกระดิ่งกดเลยนะ FC บางท่านกดติดตามอย่างเดียวแต่ไม่กดรูปกระดิ่งนะครับกระดิ่งนี่สำคัญเลยนะ เป็นตัว แจ้งเตือนคลิปนะ โอเคนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ